สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้ามาสู่ The Speech Coach ซีซั่นสาม ซึ่งใน อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์ ดี ซี พระรามเก้านะคะ ในวันนี้สิ่งที่เราจะมานำเสนอให้กับน้องๆ ให้กับเด็กๆ ให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามเรามาตลอด ตลอดระยะเวลาในซีซั่นนี้การโค้ชของเราคำว่าโค้ชคืออะไร โค้ชแปลว่าผู้ที่อยู่ข้างทางที่คอยพานักกีฬาของเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายของเขา ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตลอดระยะเวลาของซีซั่นนี้เราพูดกันเรื่องหลักๆ คือการตั้งเป้าหมาย เด็กๆของเราทุกคนเอามาเรียนการตั้งเป้าหมาย อิคิไก เอามาพัฒนาศักยภาพในด้านของการสื่อสาร เพื่อให้เขาไปทำในสิ่งที่เขาต้องการให้สำเร็จ ทุกคนที่ผ่านเรามาไม่ว่าจะเป็นซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง เด็กๆของเราเราได้ติดตามพฤติกรรมการเติบโตของพวกเขานะคะ หลายๆคนก็ยังคงอยู่ในเส้นทางของเขา และตัวแทนของ The Speech จากซีซั่นหนึ่งนะคะ หนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยอายุน้อยที่สุดในวันที่เขามา แต่เป้าหมายของเขาชัดเจนมาก เขาชัดเจนมากว่าเขาอยากที่จะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกได้มีโอกาสได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เด็กคนนี้ค่ะ ครั้งหนึ่งเคยถูกแปะป้ายว่าเป็นเด็กที่มีสมาธิสั้น แต่วันนี้นะคะ เขาเดินตามความฝันของเขาได้เป็นตัวแทนไปเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจบนเวทีที่มีคนฟังมากมาย แล้ววันนี้เขามาอยู่กับเราตรงนี้ค่ะ เราจะมาฟังว่าเขาเรียนรู้อะไรจากรายการ เขาเดินตามความฝันของเขายังไง มีอุปสรรคอะไรหรือเปล่า แล้วเขาก้าวข้ามมันยังไง ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ น้องมอสจาก The Speech ซีซั่นหนึ่งค่ะ เชิญเลยลูก
ตั้งแต่จบออกมาจากซีซั่นหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องเอา skill ของผมที่เรียนมาที่ได้พัฒนามากับครูเงาะเนี่ยเราก็ต้องเอาไปพัฒนา เราก็ต้องไปทำวิดีโอเพิ่มโพสต์ลง Facebook เพิ่มลง YouTube เพิ่ม เพื่อให้เราเนี่ยได้ลองฝึกสิ่งที่เราเรียนมา ฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มต้องไปหาโอกาสละ เราก็ต้องออกไปที่อีเวนต์ต่างๆ ไปหา organizer ต่างๆ ว่าเนี่ยเขาต้องการ guest speaker ไหมเราขอไปช่วยพูดได้ไหม และหลายครั้งนะครับ เราก็จะได้คำตอบว่าไม่ หลายครั้งนะครับ อุปสรรคที่เราได้เนี่ยก็คือเขาไม่อยากได้ เขาไม่ต้องการ เพราะว่าเขาอาจจะเห็นเราแค่เป็นเด็ก แล้วสิ่งพวกนี้ครับทำให้เรารู้สึกตัวเล็กทำให้เรารู้สึกเศร้าใจ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยก้าวต่อไป สิ่งที่ทำให้ผมยอมสู้ก็คือเป้าหมายในใจครับ การที่เรามีเป้าหมายเนี่ยหมายความว่ามันจะทำให้เราตัดสินใจได้เร็ว และตัดสินใจได้ถูกต้อง เช่น สมมุติเขาบอกว่าไม่ ถ้าเกิดเราไม่มีเป้าหมายเนี่ย เราอาจจะ ยอมก็ได้ล้มเลิกก็ได้ ไม่ต่อแล้ว แต่ว่าการที่เรามีเป้าหมายเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยสู้สู้ต่อไปต่อไปอีเวนต์ต่อไปถามต่อไป จนมันได้ครับ จนมันได้ จนครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปเจอ organizer ของอีเวนต์หนึ่งชื่อ World Changers Camp แล้วเขาเป็นนักพูดเหมือนกับเรา เราก็เลยไปลองคุยกับเขาดูครับ แล้วเขาก็บอกได้สิมาลองดูมาลองพูด และนั่นทำให้ผมดีใจมากที่ในที่สุดเนี่ยมีคนอยากเห็นผมพูด ในที่สุดมีคนยอมรับในตัวผม ผมขึ้นพูดอีเวนต์แรก กล้ากล้ากลัวกลัวมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึงสองเดือน ขึ้นไปได้ยินเสียงตบมือ ใจสั่น เดินออกไปปั๊บ เราคิดถึงเป้าหมายเรา เป้าหมายที่อยากเป็นนักพูดให้แรงบันดาลใจ เดินออกไปถือไมค์พูด หลังจากการพูดเสร็จเสียงตบมือของคนดูเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำได้แล้ว เราทำได้แล้ว เราชนะอุปสรรคมันแล้ว และนี่คือทำไมการมีเป้าหมายถึงดีที่สุดครับ เพราะว่าเราไม่ล้มเลิกอะครู การที่เรามีเป้าหมายอะครับทำให้เราไม่ล้มเลิก ถึงเราล้มเหลว ถึงเขาบอกไม่ ถึงเขา reject เรามา เราก็ต้องสู้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่เราต้องการจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ และการมีเป้าหมายอะครับ มันทำให้เราได้ประโยคหนึ่งมา ผมได้ประโยคนี้มาจากหนังสือเล่มหนึ่ง ประโยคมันคือภาษาอังกฤษว่า we turn it to from what if to can do ซึ่งในภาษาไทยหมายความว่าเราเปลี่ยนจากมันทำได้หรือไม่ เป็นมันกลายเป็นมันทำได้ ซึ่งประโยคนี้นะครับ ถ้าเรามาดูดีๆ what if เนี่ยคือตอนที่เราล้มเหลว ตอนที่เขาบอกไม่ ตอนที่เราต้องกลับบ้านตัวรู้สึกเล็กๆ ตอนที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรแล้ว ไปถึง can do คือตอนที่เราพูด speech แรกเราจบต่อหน้าคนเป็นร้อย ตอนที่เราพูด speech ที่สอง speech ที่สามเราจบต่อหน้าคนเป็นร้อย และนั่นคือ can do เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ละ และนี่ก็คือ journey ของการที่จากเป็นคนที่พูดไม่เป็นมาพัฒนา skill กับครูเงาะ พัฒนาฝึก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 ไปเรื่อยๆ จนเราได้รับการรับเชิญเป็น guest speaker กับอีเวนต์ต่างๆ ครับ ขอบคุณครับ
วู้ฮู้วู้ฮู้โอ้โห นี่คุณผู้ชมคะอยากให้เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่ขนลุกไปหมดเลยนะคะ ว้าว ภูมิใจมากครูภูมิใจในตัวมอสมากแล้วครูมั่นใจว่าพวกเราทุกคนภูมิใจในตัวมอสมากๆเลยลูก โอ้โห ครูเห็นพัฒนาการของหนูที่มันสวยงามมากเลยลูก การที่ หนูมีเป้าหมายที่มันชัด เราเห็นถ้าเกิดใครย้อนกลับไปดูซีซั่นหนึ่ง จากเด็กคนหนึ่งที่มาซีซั่นแรกเนี่ย เขามาด้วยความตั้งใจมากโอ้โหแต่ว่าเวลาเขาพูดเขาจะมีจังหวะที่มันยังไม่ถูกยังไม่ลงล็อก แต่ทุกคนเห็นเหมือนที่ครูเงาะเห็นวันนี้ใช่ไหมคะ มันถูกไปหมดเลยอะ จังหวะจากโคนนี่เกิดจากการฝึกซ้ำทำซ้ำทำซ้ำนี่ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าถ้าเราไปเจอเขาอีกสักปีหนึ่ง ห้าปีสิบปีข้างหน้า เขาจะเฉียบคมมากขึ้นขนาดไหนเพราะว่าเขาฝึกมันทุกวันเพราะเขารู้ว่าเขาทำมันไปเพื่ออะไร สิ่งที่สำคัญคือหลายคนนะคะจะยอมท้อแท้ได้ง่ายเพราะว่าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างที่น้องมอสบอกมอสค่ะวิ่งเข้าหา โอกาสเขาไม่ได้รอให้โอกาสมาหานะคะและแน่นอนค่ะโลกอ่ะก็อาจจะมีคนที่เห็นเราและไม่เห็นเราแต่คนที่สำคัญที่สุดที่ต้องเห็นตัวเองคือตัวเราเหมือนที่มอสเห็นตัวของเขาชัดเจนค่ะแล้วพอวันที่เขาเห็นตัวของเขาชัดวันหนึ่งโลกก็จะเห็นเขาชัดขึ้นแบบที่พวกเราเห็นในวันนี้นะคะโอ้ครูภูมิใจมากๆเลย
ก็วันนี้มาก็กล้าๆกลัวๆครับเพราะปกติก็จะได้รับการเตรียมก่อนก็จะมีสคริปต์ให้แต่ครั้งนี้มาถึงปั๊บสิบห้านาทีเขาให้เราขึ้นกล้องเลยก็กลัวสั่นอยู่แต่ว่าก็ขึ้นไปเราก็ต้องพยายามเอาทุกอย่างให้มันประติดประต่อกันในหัวครับเช่นสิ่งที่เราเรียนในซีซั่นหนึ่งมาเช่น storytelling body language ก็คือเราก็ต้องเอาขึ้นไปประติดประต่อกันในหัวตอนเราอยู่บนเวทีนั่นแหละครับ ก็กลัวมากแล้วก็ตื่นเต้น แต่พอขึ้นไปพูดแล้วมันก็ flow มันก็รู้สึกดีตอนพูดจบอะครับก็รู้สึกว่าเออเราทำได้แล้วเราทำได้อีกครั้งหนึ่งครับก็ฟังจากครูเงาะก็รู้สึกว่าเออเราพัฒนาไปมากกว่าที่เราคิดว่าเราจะพัฒนานะครั้งหน้าเราก็อาจจะต้องไปฝึกเพิ่มพูดเพิ่มออกอีเวนต์เพิ่มเพื่อให้เราแบบได้ความมั่นใจในตัวเองเวลาถ้าเกิดต้องขึ้นไปพูดสดที่ไหนครับ ก็เพื่อนๆที่ฝึกอยู่นะครับอย่าท้อครับเหมือนที่ผมบอกคือยังไงมันก็จะล้มเหลวคือยังไงมันก็จะโดน reject คือยังไงคนก็จะบอกไม่ แต่ว่าเราอย่าท้อครับถ้าเราเห็นเป้าหมายแล้วว่าเราเห็นตัวเองที่สำเร็จแล้วอะถ้าเรามีเป้าหมายตรงนั้นแล้วอะครับถ้าอย่าท้อนะแล้วเรา do whatever it takes หรือทำทุกอย่างที่มันจำเป็นเพื่อเราถึงเป้าหมายนั้นนะครับ เราก็จะถึงเป้าหมายนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
และคนต่อไปนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์เป็นตัวแทนของซีซั่นสองค่ะสาวน้อยคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงที่ชัดเจนในเป้าหมายของตัวเองวันที่เขามาอยู่ในรายการของเราเนี่ยเขาไม่ได้บอกเราด้วยซ้ำนะคะว่าการที่เขามาในรายการนี้ไม่ได้เพียงแค่จะมาฝึกการพูดอย่างเดียวแต่เขากำลังสร้างพอร์ตให้ตัวเองค่ะเพื่อที่จะนำไปสานต่อความฝันในการเข้าสู่มหาวิทยาลัยอยู่ในคณะที่เขาต้องการ เขาซ้อมเขาทำทุกอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของเขาและวันนี้ความฝันของเขาก็สำเร็จแล้วนะคะ นิสิตใหม่นิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยน้องกังหันค่ะ เชิญเลยลูก
กังเชื่อนะคะว่าทุกคนก็คงเคยได้ยินคำนี้ว่า เวลาที่เราตั้งเป้าหมายแล้วอะแล้วพอเราทำมันสำเร็จอะเรามีความสุข มากๆเลยค่ะ กังก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ตั้งเป้าหมายแล้วก็ได้ทำมันสำเร็จแล้ว ตั้งแต่ประถมมากังเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมมากๆทำหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นกีฬาหรือว่าการเรียนเลยคือกังมีความสุขตลอด โดยที่กังก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่กังทำอยู่นี่คือมีความสุขจากอะไร ได้ทำตอนดีดกีตาร์ตอนอะไรหรอหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พอกังขึ้นมาหมอต้นอะค่ะ คืออาจารย์เขาก็จะเริ่มถามแล้วว่าเราจะเข้าสายไหน เพื่อเราจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนแล้วเราจะทำอาชีพอะไรในโตแบบในภายภาคหน้า ซึ่งกังก็ตอนแรกจะเข้าวิทย์คณิตค่ะเพราะว่าเกรดถึงแล้วก็ตามเพื่อนแบบเป็นเด็กเรียนด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยก็เลยอ่ะเข้าวิทย์คณิตก็ได้ แต่พออาจารย์เหมือนให้มานั่งทำ checklist ว่าเฮ้ยเราชอบทำอะไรเราเหมาะกับอะไร ซึ่งด้วยความที่กังหันเป็นเด็กกิจกรรมมาตลอด แล้วก็ คิดว่าเฮ้ยสายวิทย์มันก็ ไม่น่าจะเหมาะกับเราเราแบบ อยากเข้าสายศิลป์มากกว่าหรืออะไร ก็มานั่งมานั่งดูว่าเฮ้ยทำไมทุกวันที่เราทำกิจกรรมเนี่ยเราชอบทำกิจกรรมเพราะอะไร เราชอบตัวกิจกรรมที่เราทำหรือว่าเราชอบที่จะได้คุยกับคนอื่น แล้วก็มานั่งนึกว่าทุกครั้งที่เราทำเนี่ย หนูอ่ะชอบที่ได้คุยกับคนอื่นได้ได้ถามเขาได้เรียนรู้ไปทีละก้าวว่าไอ้การวิ่งเนี่ยแบบ เออขยับแขนขยับขาหรือว่าการวิ่งผลัดหนูชอบวิ่งผลัดเพราะว่าได้มองหน้าคนที่เราแบบไปแตะเขาด้วย หนูชอบรำเพราะว่าหนูชอบเรียนรู้ที่เวลาเขาสอนรำสอนอะไรหนู ซึ่งประเด็นคือหนูชอบคุยกับคนอื่นอ่ะเราเริ่มรู้ความชอบตัวเองแล้ว แล้วเราจะเข้ามหาวิทยาลัยอะไรที่มันเกี่ยวกับการที่ได้คุยกับคนอื่น ตอนนั้นหนูก็เรียน English Program ค่ะ ก็เลยไป search ใน Google คำว่า communicate ก็ขึ้น communication art หรือว่านิเทศศาสตร์ ว้าวนิเทศศาสตร์ก็น่าสนใจ เข้ามหาวิทยาลัยอะไรดีนะ กังก็เลยมองย้อนกลับไปตอนประมาณป ห้า ค่ะ กังไปเดินเล่นในสยาม แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยไปออกกำลังกาย แล้วก็เห็นว่าว้าว จุฬาเนี่ยบรรยากาศดีเนาะอยากเข้าไปเรียนจังเลย อยากเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ ก็โอเค เข้านิเทศจุฬาคิดแค่นั้นเลยค่ะ วันนั้นก็เป็นการตั้งเป้าหมายเลยว่าอ่ะกังหันอยากเข้านิเทศจุฬา ถึงกลับไป พม่าแล้วก็ไปขอพรเจ้าพ่อทันใจว่า ขอให้ได้นิเทศจุฬารอบแรก ก็เลยมุ่งมั่นอ่านหนังสือตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก เป็นต้นมา แล้วตอนม สี่ ค่ะ กังก็สรุปว่าเลือกสายสายศิลป์ภาษา กังก็อยู่เอกภาษาญี่ปุ่นของมศประสานมิตร ก็เป็นอ่าเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียน เพราะว่าเราก็ยังคงคง concept ชอบการพูดชอบการสื่อสารกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอไปม ห้า กังก็ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วพอขึ้นมาม หก กังก็ได้มาออดิชั่นรายการ The Speech ซึ่งตอนแรกก็กลัวนะว่าเฮ้ยเราจะโอเคไหมก็มีความประหม่าตั้งแต่ อี พี แรกๆถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูกังหันจะดูนะ ก็แบบหน้าประหม่าตลอดเลยแต่ก็พอได้ทำอิคิไกอะค่ะตอนที่เขาให้ตั้งเป้าหมายว่าเราชอบอะไรเราทำอะไรได้ดีสิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นหรือเปล่ามันหารายได้ด้วยตัวเองไหมอะไรเงี้ย กังรู้สึกว่ากังชอบการพูด ทำได้ดีไหมอ่ะไม่แน่ใจ ถ้าเราชอบแล้วอะทำไมเราไม่ทำให้มันได้ดีไปเลยล่ะ แล้วสมมติถ้าคือไม่ใช่สมมติสิหนูอะชอบการพูดการสื่อสารแล้วถ้าหนูพัฒนาให้มันดีขึ้นมันก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นแล้วมันก็สร้างรายได้คนอื่นด้วยกังก็เลย เอาล่ะเรามาพัฒนาการพูดการสื่อสารของตัวเองให้ดีขึ้นดีกว่าเพื่อที่ว่าเออมันทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ด้วยเวลาที่เราพูดเนี่ยคนอื่นก็จะมีความคือพอเราพูดผู้ฟังก็จะมีความสุขได้ความรู้ได้กำลังใจได้แรงบันดาลใจอะไรไปจากเรามันก็เฮ้ยมันเป็นอาชีพได้ แล้วกังก็ อยู่ดีๆมีวันมีวันหนึ่งอะค่ะเพื่อนก็ตะโกนมาแบบเฮ้ยกังหันนิเทศจุฬาเปิดรับพอร์ตเป็นปีแรกหนูก็เฮ้ยอะไรเนี่ยเจ้าพ่อทันใจเหรอก็แบบ <laughs> ก็เลยโอเคลองกดเข้าไปดู เฮ้ยแล้วสาขาที่รับอะก็คือวาทานิเทศ Speech เลยอะ Speech Communication Art ซึ่งมันตรงกับ The Speech ที่เรากำลังทำรายการอยู่อะหนูแบบโอ้ น่าสนใจเอามันคือเป็นเป้าหมายที่เราอยากเรียนที่จุฬามาโดยตลอดอะค่ะกังก็ โอเค นั่งทำพอร์ตนั่งรวบรวมผลงานรวบรวมเกรดไปสอบภาษาอังกฤษหรืออะไรแบบ คือ มุ่งมั่นตั้งใจมากแล้วด้วยรายการ The Speech อะ เออเป็นรายการที่สอนในเรื่องการพูด คือไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียวกันรูปปากหรืออะไร แต่ว่าสิ่งที่หนูได้จากรายการ The Speech มากคือความมั่นใจอะแล้วก็ passion เป้าหมายอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะจากที่อยากเข้านิเทศจุฬาก็เป็นวาทะนิเทศจุฬา Speech Communication Art ก็เหมือนรายการ The Speech หนูแบบ มันเป็นอะไรที่ มัน มันมันตรงมากๆมันชัดมากๆกับเป้าหมายที่เราคิดมาโดยตลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอ กังส่งไปส่งพอร์ตไปประกาศมาเฮ้ยผ่านรอบพอร์ต กังก็เตรียมสอบสัมภาษณ์ กังก็แบบชอบ passion ไปเลยว่าตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่อะไรกังชอบการสื่อสารหรืออะไรมาโดยตลอด แล้วมันมันใช่อะค่ะพอมันเป็นอะไรที่เรามีความสุขด้วยเป็นเป้าหมายของเราด้วยอะ มันก็ ออกมาดีอะหนูก็ติดหนูดีใจมากติดนิเทศจุฬาแล้ววาทานิเทศจุฬาแล้วทางบ้านก็กรี๊ดอ้า แบบ <sighs> มัน มันอิ่มมันมีความสุขมากๆเลยค่ะพอเราเห็นผลที่เราได้ทำมาแล้ว แล้วก็ คือต้องขอบคุณรายการ The Speech มาก มันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆค่ะ การที่เราตั้งเป้าหมายแล้วอะแล้วก็ทำตามเป้าหมายเรามาเรื่อยๆ แล้วก็บวกกับความสุข บวกกับความที่เราไม่เครียดไม่กดดันตัวเองมากเกินไป พยายามหาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ชัด หาแล้วก็ตั้ง พอพอเราตั้งแล้วอะเราจะทำแล้วพอทำแล้วมันสำเร็จอะมันมีความสุขมากๆเลยค่ะ กังหวังว่านะคะว่าสิ่งที่กังได้พูดในวันนี้กังที่ได้แชร์ประสบการณ์ได้เล่าถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายหรือ passion ของกังเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆหรือทุกคนที่ฟังนะคะ ก็เหมือนมีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็ ตั้งเป้าหมายในชีวิตตัวเองให้ชัดมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายที่ใหญ่หรืออะไรก็ได้อย่างเป้าหมายที่กังพยายามทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือ คือตั้งเป้าหมายแค่แบบอ่ะวันนี้ต้องกินน้ำให้ครบสามลิตรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการตั้งเป้าหมายอย่างหนึ่งไปแล้ว แล้วพอเราทำมันสำเร็จเล็กๆน้อยๆหรืออะไรมันก็ทำให้เรามีความสุขมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมคะว่าเด็กน้อยกังหันของครูเนี่ยสาวน้อยมหัศจรรย์ของครูเนี่ย เขาไม่ได้เริ่มจากเรื่องใหญ่เลยค่ะสิ่งสำคัญคือเขารู้จักการที่ออกไปแล้วค้นหาเรานั่งอยู่เฉยๆเราคงไม่เจอหรอกว่าเราจะชอบอะไรแต่เขาเลือกที่จะออกไปทำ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 แล้วพอเขาเจอเจอแล้วเขาไม่ได้ปล่อยสิ่งที่เขาเจอไว้ทิ้งทิ้งขว้างๆเขาเลือกที่จะตั้งเป้าหมายคนเราค่ะเวลาที่ตั้งเป้าหมายอะไรแล้วเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างอ่ะมันสั้นเข้ามันเร็วเข้าเพราะเราจะไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่ใช่ น้องกังหันอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นเครดิตของเทพทันใจนะ <laughs> แต่ครูให้เครดิตไปที่ตัวของกังหันค่ะเพราะว่าถ้ากังหันวันนั้นไม่ชัดเจนว่าตัวเองอยากจะเข้านิเทศจุฬาไม่ประกาศออกไปก็คงไม่มีเพื่อนวิ่งมาบอกว่าเฮ้ยเขามีรอบเอ่อเสนอพอร์ตนะสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาหาเราเป็นเพราะเราชัดเจนค่ะคนต่างๆเขารู้ว่าเราชัดอะไรโอกาสมันก็จะเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่ครูชื่นชอบมากๆแล้วอยากให้ทุกคนเอาไปลองใช้ดูนะคะนั่นก็คือเรื่องของการให้เครดิตกับการชนะเล็กๆของตัวเองในแต่ละวันไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าใหญ่ค่ะพอวันหนึ่งที่เราตั้งเป้าว่าวันนี้เราจะดื่มน้ำให้ได้สามลิตรแล้วเราทำได้ เนี่ยค่ะเขาเรียกว่า small wins เมื่อเราได้ small wins บ่อยๆใจเราจะเกิดความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วเราจะทำเป้าที่มันใหญ่ขึ้นได้อย่างสบาย สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนวันนี้นะคะเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดละ วันนี้เขาจะต้องไปสื่อสารบางอย่างออกไปให้โลกนี้ได้รับรู้ ทีนี้พอพูดถึงคำว่าสื่อสาร สื่อคือวิธีการเนาะ สารก็คือเนื้อหาที่เราจะสื่อออกไป คำถามคือแล้ววันนี้เราจะสื่อสารอะไรที่จะออกไปแล้วสร้างความยั่งยืนให้กับทั้งตัวเราแล้วก็ผู้คนที่รับสาร ในโลกวันนี้ค่ะ เราสังเกตไหมคะเราเคยได้ยินคำว่า ไม่มีอะไรเร็วกว่าแสง ยกเว้นข่าวร้ายค่ะ ข่าวร้ายไปไวกว่าแสงค่ะ fake news ไปไวกว่าแสงค่ะ เราเห็นเลยค่ะว่า หนังสือแท็บลอยด์ต่างๆทั่วโลกที่เกี่ยวกับเรื่องของ gossip ดาราคนนั้นเลิกกับคนนี้ sex tape ของดาราคนนี้ขายดีมากเป็น billion ดอลลาร์นะคะเป็นระดับพันล้านนะคะ ทำไมอ่ะ ก็เพราะมันทำงานกับสมองของสัตว์ในมนุษย์ของเราไงเพราะเวลาที่เราได้ยินข่าวร้ายมนุษย์มันจะเกิดภาวะของความกลัวแล้วก็ต้องระวังภัยมนุษย์จึงมีแนวโน้มที่จะเสพของที่เป็นทางลบ คำถามคือ แล้วมันส่งผลอะไร คนที่ผลิตสื่อเหล่านี้ออกมาเขาก็ได้เงินถูกไหมคะเขาอาจจะคิดแค่ว่าเขาได้เงิน แต่คำถามต่อมาเราลองดูนะคะวันนี้นะคะยอดการหย่าร้าง ที่มีผล หลายคนนะคะเห็นการหย่าร้างในหมู่ดารา หลายคนก็พบว่ามันเป็นเรื่องปกติอะไรที่เราเห็นซ้ำๆค่ะมันจะถูกโปรแกรมเข้าระบบอัตโนมัติของสมองมนุษย์ทันทีแล้วเราเรียกว่ามันเป็นเรื่องปกติ พบว่าปีล่าสุดเนี่ยนะคะปี ที่เขาทำมาในหกสิบสามประเทศไทยของเราอัตราหย่าร้างนะคะ ร้อยละสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เกินครึ่งนะคะเกินครึ่ง เหนือไปกว่านั้น เราเห็นคนที่โพสต์รูปกับรถโพสต์รูปกับเงินครูไม่ได้บอกว่าผิดนะคะแต่คุณต้องรู้ก่อนว่าเขาหามาอย่างยากลำบากแบบไหนไม่ใช่เราเห็นเขาโพสต์กับรถกับอะไรต่างๆแล้วเราก็อยากได้ปัญหาคือคนส่วนใหญ่โพสต์แล้วไม่ได้บอกว่ากว่าฉันจะมาถึงวันนี้ฉันทำอะไรมาบ้างเด็กที่มาเห็นปุ๊บโอ้โหอยากรวยอยากสวยอยากดังแบบคนเหล่านี้ และทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้มีของแพงๆแบบนี้มาใช้ ปัจจุบันค่ะ ยอดการค้าประเวณีในเด็กและเยาวชนเพิ่มขึ้นและเกิดจากการสมัครใจนะคะเพื่อที่จะได้เงินมาซื้อของเหล่านี้มาโพสต์บ้าง หลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเราจริงหรือเปล่า คำถามครูอยากให้พวกเราถามตัวเองตรงนี้ว่าจริงหรือเปล่าว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา สมมติครูง้อตีตัวเองแบบนี้ ไม่มีใครเจ็บกับครูนี่ แต่เสียงครูกระทบหูคุณไหม กระทบอยู่แล้ว เราคือเอกภาพของกันและกันค่ะ วันหนึ่งค่ะต่อให้เราทำสิ่งอะไรออกไปแล้วเราคิดว่ามันไม่น่าจะเดือดร้อนใครแต่ถ้าเราไม่ได้คิดอย่างรอบคอบแท้จริง มันอาจจะกลับมาทำร้ายเรา เราเห็นนะคะหลายครั้งที่สื่อนำเสนอ คนไม่ดีให้ออกมาเป็นคนดี ขายได้ แล้วสุดท้ายใครล่ะคะที่เสียเครดิตใครล่ะคะที่เสียความน่าเชื่อถือใครล่ะคะที่เสียหาย ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค วันนี้ค่ะหน้าที่ของการสร้างสื่อสื่อมีหน้าที่สามอย่างค่ะหนึ่งสร้างความบันเทิง สองให้ความรู้ และสามยกระดับจิตใจให้กับผู้คน วันนี้ครูง้อยอยากจะฝากใครก็ตามที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วนั่งดูฉันอยากผลิตสื่อฉันอยากสร้างสรรค์ออกไป อยากให้พวกเราคิดให้ไกลขึ้นอีกนิดนึง ไม่ต้องรีบโตหรอกไม่ต้องรีบดังไม่ต้องรีบมียอดวิวเยอะหรอก เราสามารถค่อยๆโตอย่างยั่งยืนได้ถ้าสิ่งที่คุณผลิตออกไปเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวคุณ ดีต่อเรา ดีต่อเขา ดีต่อโลกใบนี้ มันจะทำให้เราทั้งหมดยั่งยืนไปด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้อย่างแท้จริงครูฝากไว้เท่านี้นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราจะสร้างออกไปคิดให้ไกลค่ะคิดให้ไกลกว่าตัวเองสักนิดคิดไปเผื่อลูกเผื่อหลานของเราในอนาคตแล้วเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้วยสารที่คุณตั้งใจสื่อออกไปค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะแล้วกลับมาพบกับพวกเรา The Speech ในซีซั่นหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เอาจริงๆหนูตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ หนูไม่ได้พูดอะไรยาวๆแบบนี้มานานมากๆแล้วอะแต่รู้สึกว่ามีความสุขมากๆพอเราได้ได้พูดได้แสดงความรู้สึกหรือว่าได้แชร์อะไรดีๆให้ทุกคนฟังค่ะ ก็ ว้าวรู้สึกดีมากค่ะ ที่ครูง้อพูดในวันนี้นะคะ หนูรู้สึกว่า โหมันเป็นประเด็นเป็นแก่นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าสังคมในปัจจุบันอะค่ะ ใครๆก็พูดออกมาได้ ใครๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรืออะไรออกมาได้อะแต่ว่าหลายคนรวมถึงตัวหนูเองบางครั้งที่เหมือนเราไม่ได้คิดดีๆว่าสิ่งที่เราพูดออกไปสารที่เราส่งออกไปเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า มันเป็นอะไรที่ถูกต้องจริงหรือเปล่า มันก็ทำให้เหมือนหนูเอามานั่งคิดอีกทีว่าการที่เราจะพูดออกไป หรือว่าการที่เราจะแชร์หรือพิมพ์อะไรลงไปในโลกโซเชียลที่มันเร็วขนาดเนี้ยเราต้องมีสติก่อน แล้วก็มานั่งคิดทบทวนตัวเองว่า อืม มันถูกต้องจริงหรือเปล่าที่เราพูดอะไรออกไป
วันนี้ได้เห็นเด็กๆเนาะตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง สองแล้วก็เห็นการเติบโตของเขาในซีซั่นสาม มีความสุขค่ะเวลาที่เราเห็นเด็กที่เขาชัดเจนในเป้าหมายของเขาแล้วเขารู้ตั้งแต่เขายังตัวน้อยๆอยู่เลยอะตอนครูอายุเท่าเขาครูยังไม่ชัดเจนเท่าเขาเลยแล้วมันเจ๋งมากเลยในวันที่เขาพบเป้าหมายของเขาเร็วแล้วมันทำให้เขาไปอย่างมีความสุขนะเดินทางบนเส้นทางของตัวเองไม่ต้องไปเสียเวลากับทางที่มันไม่ใช่รู้สึกมีความหวังที่เราจะได้เห็นเด็กไทยมี ความชัดเจนในชีวิตของตัวเองแล้วก็อยากให้เด็กๆเหล่านี้เป็นหนึ่งในไอดอลให้กับเพื่อนๆของเขาน้องๆรุ่นถัดไปในการที่จะชัดเจนในตัวเองเหมือนกันแล้วก็ในซีซั่นนี้นะคะความโชคดีคือเราได้มีโอกาสไปเจอเด็กๆด้วยอย่างตอนที่เราไปที่โรงเรียนที่พนัสเนี่ยโอ้โหเราเห็นกลุ่มเด็กที่มีความสนใจในเรื่องนี้มากขึ้นเรามีการทำกลุ่มย่อยเด็กแต่ละคนก็จะมี issue มีปัญหาแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันบางคนโดนบูลลี่บางคนก็อยากรู้ว่าเราจะทำยังไงให้มันกล้าผมทำมาแล้วแต่มันไม่ work ผมจะทำยังไงเออมันมีเด็กที่สนใจแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองอยู่เยอะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากที่มีโอกาสได้ไปเจอเด็กกลุ่มนี้แล้วก็ให้คนทั้งประเทศได้มีโอกาสได้ดูแล้วก็อันนี้เป็นโชคดีของครูด้วยนอกจากเด็กๆจะโชคดีแล้วครูก็โชคดีไปด้วยกับการที่ได้ไปเจอโค้ชต่างๆไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ๊กปิยพงศ์นะคะที่โอ้โหชัดเจนมากในทิศทางของการเป็นโค้ชของเขาหรือได้เจออย่างน้องเจแปนเนี้ย คนที่สร้างตัวเองมาจากสื่อสเกลเล็กจนตอนนี้มาเป็นสื่อ mass media แล้วมาเป็นสื่อสื่อหลักสื่อใหญ่แล้ว หรือแม้กระทั่งอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราได้เจอพี่บี้อย่างเงี้ยโอ้น้องบี้เดอะสกาเนี่ยเป็นคนที่ ผู้นำนะครูฟังแล้วครูยังได้แรงบันดาลใจที่แบบเออนะถ้าเราเอาจริงมันจะไม่ได้ได้ยังไงใช่ไหมคะฉะนั้นตลอดระยะเวลาของซีซั่นของการโค้ช The Speech ซีซั่นนี้นะคะ ครูหวังใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่าคนที่ได้ดูเนี่ยน้องๆเด็กๆที่ได้ดูสามารถเอาสิ่งที่โค้ชเหล่านี้หรือปัญหาของเด็กๆที่อาจจะเป็นเหมือนกับเราเพื่อนๆที่อยู่ในโรงเรียนแล้วเราอาจจะมีปัญหาแบบเดียวกับเขา เอามารวบรวมคัดกรองแล้วเอามาสร้างเอามาแก้ไขปัญหาในชีวิตตัวเองสร้างสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จในรูปแบบของเราเองได้นะคะก็ขอให้ The Speech Coach เป็นประโยชน์ในการสร้างและก็พัฒนาตัวเองในแบบที่เราต้องการนะคะ พอหลังจากจบรายการไปแล้วคุณไปเห็นเขาว่าไปเข้า เค ยู Band
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่
รุ่นเรานี่อาจจะสอนในลักษณะที่เอาไปสอนคนอื่นด้วยดีกว่าปลายเท้าสำคัญที่สุดในการเล่นฟุตบอลการเคลื่อนไหวมันมีทั้งหน้าหลังต้องใช้ปลายเท้า
เรามีกล้องนะครับ เรามีไฟเท่านี้ครับ เราก็สามารถเป็น content creator ได้แล้ว
ผมเริ่มด้วยกล้องเว็บแคมโน้ตบุ๊กเลยนะ แล้วผมตัดต่อไม่เป็นด้วย ก็ลองศึกษาดูมันไม่ได้ใช่เรื่องยากครับ ขอแค่ความสำคัญคือเรากล้าตัดสินใจที่จะลงมาทำ